มะปรางเพลินพาฟินสวัสดีค่ะ อยู่กับหนูไม่ต้องกลัวอด ไม่ต้องหมดก็ตัวแต่งนะคะ มื้อค่ำนี้นะคะก็จะเป็นหมูทอดค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ แล้วก็หมูนะคะที่เราหั่นไว้นะคะ จากตู้เย็นเนาะอันนี้มะปรางจะซื้อมานะคะ ก็จะมาจัดชุดเป็นแพ็คๆนะคะ อันนี้ก็คือยังแข็งอยู่เลยนะคะ อันดับแรกก็คือเอามาแล้วก็ปรุงเนาะด้วยซอสฝาเขียวรสดีชูรสหอยนางรมปกติเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็ตั้งกระทะนะคะพอตั้งกระทะเสร็จนะปางจะใส่กระเทียมไปนะคะ หั่นนะคะซอยๆนะคะ พอจากที่น้ำมันเดือดแล้วเนาะเราก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ หมักแป๊บเดียวแล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่กินเค็มมากนะคะ อันนี้เราจะกินกับข้าวนะคะ นี่เลย ทอดเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ เพื่อให้เกิดความหอมเนาะนี่เลยค่ะ ดูสีสันเป็นไงน่าทานไหมหนูจะบอกว่ากระเทียมหอมมากค่ะ หลังจากนั้นนะคะมะปางก็หั่นพริกเนาะพริกซอยกับกระเทียมนะคะ ใส่กระปุกนะคะไปกินนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาชูรสนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะปางก็ใส่ไข่ดาวลงไปค่ะ นี่เลยประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ประหยัดทุกอย่างเลยค่ะ คือแบบทำทีเดียวเลยค่ะ 2 in 1 ลงไปเลยนะ นี่เลยดูสีสันหนูน่าทานไหม ง่ายๆเลยค่ะ หมูทอดไข่ดาวนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มะปางทำคลิปวิดีโอหน้าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย